เป็นไรวะ อ่ะสวัสดีครับอยู่กับนิ้งหน่องขาแดงแสงทีละสามนะครับ มาเอา กรวดตามเคย อะไรพี่หมู
อันนี้ก็ไอ้พี่ลองไปรอบหนึ่งอะ
เป็นไร
ไม่คุย
อย่างนี้ประจานเลยอย่างนี้อ่ะ
ฮะ
ต้องประจาน
ประจานอะไร
ประจานเลยแล้วขับรถไม่รู้เรื่อง
โน่เขาเป็นเรื่องอะไรมันตะกุยเลย พี่ลองดูนะ
<laughs> โอ้ มันตะกุย นี่ นี่ครับ มันเป็นดิน เอ๊ะมันเป็นไอ้นี้นะ เป็นกรวดเนาะกรวดกับดินทรายอ่ะมันปะปนกัน เนี่ย เนี่ย เป็นกรวดกับดินทรายปะปนกันครับ อืม อืม เอามาเททิ้งครับ รถอะไรเนาะ
เอาเอานี่เนาะ
ฮะ
นี่ใครรู้ว่าพี่อะไรอยู่ตรงนี้กับเนี่ยเดี๋ยวไปแล้วไม่เทกันมาอีก
ไม่ไม่มีใครรู้หรอกไม่มีใครดูหรอก
เกินไหมนี่
ฮะ
เบาเลย ใส่อีกไหม พอ
เที่ยวแรกเที่ยวแรกพี่ใส่ไปเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบเก้าสองร้อย
หยิบหยิบเก้าสองร้อยมันไม่ถึงดิ
ใช่
เออ
ขาดอีกตั้งแปดร้อยโล
เออ
ขี้เกียจวนมาเติมไง ไปแม่งเลยเลย
เออ
ดิ้งดองได้เท่าไหร่
ผมนู่นสี่สี่สิบเก้านู่นเขาจะใส่ห้าสิบนู่น
เทไปได้เท่าไหร่อ่ะ
เทไปเหลือสี่สิบหกห้าร้อย
ได้น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้บวกลบดูอ่ะ
ก็ดูในบินว่าน้ำหนักรถ ของเท่าไหร่น้ำหนักรถเท่าไหร่เขาเขียนให้อยู่แต่น้ำหนักสุทธิ ของพี่น้ำหนักสุทธิยี่สิบเก้าสามร้อย
อืมผมไม่เคยดูหรอกผมมีแต่ใช่ใช่ใช่
แล้วคุยลงอย่างเดียวเลย
มันหลวมมันหลวมหน้าบนมัน
อ๋อ
เททิ้ง
มันต้องเหยียบรอบสองรอบก่อนเนาะ
เททิ้ง
ตอนใส่ได้ครึ่งหนึ่งก็โยกเลย
ไม่เททิ้งก็นุ่นหาสลิงมาล่างจูง
ตรงไหน นิ้งนองของเราไงนิ้งนองต้องใส่แม่ก่อนแล้วค่อยใส่ลูก
ใส่แม่ก่อนนะ
พ่วงเลยใส่ยาก
นั่นเลยต้องให้มันเขาถอดถอยมาก่อน ถอยลูกมาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วถอดแล้วไปใส่แม่ก่อน ใส่แม่คือให้พี่ตัก นี่เลย
นู่นต้องไปไปเทียบเทียบข้างแล้วผมนั่นนะ
ให้มันดันได้ เกือบข้างอะไรนี่ยังมาไม่ได้เลยเกือบข้างไง เพราะว่าเม็ดใหญ่เกินเนี่ยพี่
นี่ไงนี่
ฝั่งข้างล่างมันเม็ดใหญ่เกินนี่
เม็ดใหญ่ เพราะว่ามีแต่เม็ดเล็กแหละอยู่ข้างบนเนี่ย เม็ดเล็ก
นี่สวยข้างบน
สวยแล้ว ตากิมนี่ยิ้มเลยแหละถ้าได้แบบนี้ไปอ่ะ อะไร
เต็มเต็มไหมเนี่ยกี่คิวครับพี่ คิวครึ่งนะ คิวคิวนิด โอ้อย่างใหญ่
อ่านว่าอะไรโกปิโก้บ่
ดูสาร
ดูซาน
ดูซาน
ของอะไรพี่ของเกาหลีบอก
ดูซานเกาหลี
กะลี
กี่ปีแล้วครับนี่
มันยังไม่สามปีดิ
ทำดีไหมพี่
ดี
ดีอยู่ดีดี
ซานดูซาน เคยเสียอะไรบ้างยังยัง
ดูซานกับดูซันนี่มันมันมันเหมือนกันไหม ดูซานกับดูซันน่ะ
นี่แล้วแต่ธรรมเนียมคน
<laughs> แล้วสำเนียงคุณ นั่น
ซันนี่แล้วซันนี่เลยพี่ไม่โก
อันนี้มันไม่เคยขับอันนี้มัน
โอ้รถตักมา มาแล้วฮะ
จะเล่นขึ้นใหญ่พี่
อันใหญ่
เล่นอะไรกัน
<laughs>
โอ้ยรถเบายังออกไม่ได้เลย
ทดสอบความแรง
ถ้าถ้ายืนนะยืนตรงเนี้ยรถอะ ล้อถอยมาเนี่ยแล้วตัก
อ๋อ
ไม่พอได้แต่มันไม่มี
เดี๋ยวผมตั้งลำใหม่ก่อน
ข้างล่างมันไม่มีดิน
เนี่ย มันมีแต่ทรายกับกรวดใช่ไหม
เออเอากดโอเคไว้
เดี๋ยว
แถวนี้เนี่ยถนนอยู่นี้
เดี๋ยวผมต้องตั้งตั้งตั้งลำใหม่ถอยมาปุ๊บแล้วก็ถอยยาวไปนี่
เออเนี่ยอย่างงี้ถนนตรงนี้โยนปูนโคน
เออ โอ้ มาดูว่าจะลากไหวไหม โอ้ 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 โอ้เดาดุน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 เลย โอ้ นี่ก็ต้องใช้ ใช้รถรถตัก ดีนะมีโซ่ โอ้ <laughs> โอ้แค่นี้ยังออกไม่ไหว เอา เอาเลย เลยเลยเลย โอ้ออกได้แล้วครับ เดี๋ยวตารถผมบ้างให้ดู มันจะเป็นอย่างไร ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ